ชีวิตนี้เลือกได้ โยมอาจจะเคยได้ยินว่าเราเลือกเกิดไม่ได้ นั่นคือปุถุชนนะเลือกเกิดไม่ได้ แต่พระองค์บอกเลยโสดาบันเนี่ยเลือกเกิดได้ โสดาบันที่ไปเกิดอยู่เทวดาจะเลือกเกิดในครรภ์มารดาได้ว่า อยากจะมาเกิดในตระกูลกษัตริย์มหาศาลพระมหาศาลข้าบดีมหาศาล เลือกได้หมด ชีวิตเลือกเกิดได้เห็นไหม ถ้าเราไปฟังคำของคนเขา เราก็จะคิดว่าชีวิตเลือกเกิดไม่ได้นะ วันนี้เรามีธรรมะพระศาสดาเราเราเลือกได้ถ้าเราสร้างกรรมที่เหตุปัจจัยจะได้ปลายทางคือ ความเป็นกษัตริย์มหาศาล เราก็จะได้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยพระองค์ พระองค์สอนให้เราเนี่ย รักษาจิตของเราให้ดี ฝึกจิตรักษาจิต ดูจิตของเราให้ดีไม่ให้ตกไปใน